ครับสวัสดีครับ FC อีสานสว่างแดนดินเนาะครับมื้อนี้ก็ เป็นวัน พุธที่11เนาะครับ วันพุธที่11เช้าวันพุธที่11นะครับเบิ่งบรรยากาศ เสียงนกเขาก็ขันอยู่นี่ครับ นี่ นี่ครับ ตัวไม้ผมเลยที่นี่ครับ นี่ กำลังขันอยู่นี่ แต่ว่าบ่ทันมีเวลาครับผมเฮ็ดงานอยู่ผมก็เลยบ่มีเวลา เอานกออกต่อเนาะครับช่วงนี้ เพราะว่า เฮ็ด ต่อเติมให้เพิ่นเร่งกำลังเร่งให้เพิ่นอยู่ครับเพิ่นกำลังเร่งงานให้มันแล้ว ก็เลยบ่มีเวลาครับช่วงนี้แต่บรรยากาศดีครับเบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อเช้า ของ อำเภอสว่างแดนดินเนาะครับ ทางบ้านผมนี่ละ นี่นกก็ยังขันกุ๊กกู้กุ๊กกู้อยู่ นี่ครับนี่ อยู่ทางนี้ นี่ มันนอนอยู่นี่ครับนอนอยู่ป่านี่ มันสินอนลงมาทางนี้ครับนกตัวนี้ นอนอยู่ทางนี้ เช้ามืดเลยนะครับตอนนี้เวลา ตี 5กว่าๆครับ นี่ เอามาเข้าเรื่องครับบัดนี้เรื่องนกเขาเอา มื้อนี้มายามตุ้มกุ้งครับ มื้อนี้มายามตุ้มกุ้งนี่ครับ โอ้ นกตัวขาวนอนอยู่นี่บ่ เบิ่งครับมันสิมีบ่ โอ้ยบ่มี เอาเดี๋ยวขออนุญาตเทเบิ่งซะกันเด้อครับ กุ้งก็บ่หลายดอก โอ้นกเขายังขันอยู่ครับ ตัวไม้ผมเลยครับตัวนี้ ตัวเสียงไงนี่ เอามาเบิ่งทางที่สองครับ ว่าสิมีบ่ เดี๋ยวผมเปลี่ยวขึ้นมาก่อนครับ เอา นี่ครับ ก็ บ่ได้ปานใดเนาะครับ กุ้งบ่ค่อยมีบ่จังว่า เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตเทแป๊บนึงครับ นี่ครับอยู่ข้างหน้าเลยนี่ นี่